เมียจำเลย ตอนที่สอง เจ้าสาวที่หายไป เกือบถึงเวลาเริ่มงานนั่นแหละ กว่าที่จะมีคนเข้ามาพบร่างของเจ้าบ่าว นอนนิ่งอยู่ในห้องแต่งตัวของเจ้าสาว สุชนได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กระนั้นกว่าเขาจะฟื้นก็เลยเวลาเริ่มงานไปได้เกือบชั่วโมง พวกลูกน้องของสุชนช่วยแก้ปัญหาด้วยการบอกกล่าวแก่แขกทั้งหลายว่าเจ้าสาวไม่สบายกระทันหัน จึงต้องขอยกเลิกงานเลี้ยงกลางคืนไปก่อน แขกบ่นเป็นห่วงทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันใหญ่ บ้างห่วงจริง บ้างห่วงตามมารยาท บ้างก็บ่นเพราะอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่มีใครรู้ข้อมูลโดยละเอียดว่าเจ้าสาวเจ็บป่วยเป็นอะไร ถึงขั้นต้องยกเลิกงานเลี้ยงกลางคัน ทั้งๆที่แขกมากันเป็นร้อย สุชนเดินง่วนอยู่ภายในบ้านหลังเดิม ที่ซึ่งเขาได้รับจุมพิตแรกจากพิมนาราเมื่อหลายชั่วโมงก่อน เขาจำได้ว่าเหมือนกำลังล่องลอยขึ้นสวรรค์ และเชื่อว่าความสุขในตอนนั้น คงเทียบไม่ได้สักนิด เมื่อถึงเวลาที่เขาจะได้ตัวหล่อนมาร่วมเตียง อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่จะได้พิมนาราอย่างหวัง แต่เขาก็พลาดจนได้ สุชนขบกรามกรอด พลางรอฟังข่าวจากลูกน้องคนสนิทที่ช่วยกันกระจายกำลังค้นตัวเจ้าสาวภายในบริเวณรีสอร์ท เขาเหลือบมองบิดามารดาของพิมนาราด้วยความหัวเสีย พิมประภาเป็นลมทันทีที่รู้ว่าลูกสาวหายตัวไป ส่วนนเรศนั้นนิ่งผิดปกติ ให้ดูจริงๆ สุชนก็ดูไม่ออกว่าสองคนนี้รู้เห็นเป็นใจกับการหายตัวไปของลูกสาวหรือไม่ คิดไปคิดมา เขาค่อนข้างเชื่อว่าสองคนนี้คงไม่กล้า เพราะนเรศกับพิมประภายังต้องการความช่วยเหลือจากเขา เงินสดสิบล้านบาทจะถูกส่งมอบทันทีที่พิมนาราจดทะเบียนสมรสกับเขาในคืนนี้ ตรองดูอย่างดีแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ได้เงิน นเรศกับพิมประภาจึงไม่น่าจะตุกติก คุณพิมพ์ โธ่ ทำใจดีๆไว้คุณ นเรศหันไปโบกพัดกระดาษตรงหน้าภรรยาซึ่งทำท่าจะเป็นลมอีกรอบ พลางช่วยอังยาดมให้ นี่ไม่ใช่เวลาเป็นลมนะคุณพิมประภา ผมต้องการตัวเจ้าสาวของผมคืน หนูพรีมอยู่ไหน อาการกระชากเสียงแสดงความเกรี้ยวกราดทำให้คนอื่นๆในห้องพากันสะดุ้ง โดยเฉพาะกิ่งกระรัดผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องนี้ด้วยอีกคน สุชนตวัดสายตามาทางกิ่งกระรัด ซึ่งทำท่าลุกลี้ลุกลนผิดสังเกตเป็นลำดับถัดมา หลังจากที่นเรศกับพิมประภาเอาแต่ทำหน้าซีด ไม่มีใครตอบคำถามของเขา ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ กิ่งกระรัดรีบโบกมือปฏิเสธ คุณส่งคนมาทำร้ายผมแล้วก็เอาตัวหนูพรีมไปหรือเปล่า สุชนหันไปซักพ่อแม่เจ้าของเจ้าสาวอีกครั้ง โธ่ เราจะทำอย่างนั้นทำไมคะคุณสุชน พิมประภาแทบร้องคราง ลูกสาวหายไม่พอ หล่อนยังตกเป็นจำเลยในสายตาของสุชนอีก สุชนแม้เป็นว่าที่ลูกเขย แต่อายุอ่อนกว่านเรศเพียงห้าปี และอ่อนกว่าพิมประภาเพียงสองปี นั่นอาจเป็นสาเหตุทำให้เขาขาดความยำเกรง แต่ก็แปลกที่ตอนแรกเขาทำท่าพี่นอกพี่เทาหล่อนกับสามีดี หล่อนจึงพยายามทำความเข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังโกรธ ย่อมต้องฟิวขาดกันบ้างเป็นธรรมดา คุณล่ะ สุชนหันไปทางกิ่งกรัด ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะคุณสุชน ทุกคนได้ยินเสียงสบถจากเจ้าของ Golden Sun Hotel and Resort อยู่สองสามคำ ก่อนที่เขาจะหันมาพูดเสียงเข้มอีกว่า ผมต้องการเจ้าสาวของผมคืน เอาหนูพรีมมาคืนให้ผมเดี๋ยวนี้ แต่ฉันไม่ทราบจริงๆนะคะว่าหนูพรีมอยู่ไหน พ่อแม่แกยังไม่รู้ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ กิ่งกระรัดท้วง เพราะรู้สึกไม่ชอบใจกับสายตากล่าวโทษของสุชน ทุกคนนิ่งไปเหมือนกำลังใช้ความคิด เอ เราแจ้งความดีกว่าไหมคะ กิ่งกระรัดลองเสนอขึ้นมา จะบ้าเหรอ สุชนโวยวายเป็นอันดับแรก สร้างความฉงนให้ท่วนทุกคน อ้าว ทำไมล่ะคะ ให้ตำรวจช่วยหา ฉันว่าน่าจะเร็วกว่าเราหาเองนะคะ นี่เราไม่มีเบาะแสอะไรเลยด้วยซ้ำ หรือว่าเจ้าสาวจงใจหนีไปเองก็ไม่รู้ กิ่งกระรัดค่อนคอร์ด สร้างความไม่พอใจให้นเรศกับพิมประภายิ่งนัก สองสามีภรรยามองหน้าคนที่ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านอย่างไม่ชอบใจ ไม่คิดว่าเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน แทนที่จะออกโรงปกป้องกัน กิ่งกระรัดกลับทำท่าจะเพิ่มข้อหาให้สุชนสงสัยกันมากขึ้นอีก ห้ามใครแพร่งพรายเรื่องนี้ถึงตำรวจทั้งนั้น คำสั่งเด็ดขาดออกมาจากปากเจ้าบ่าว ทำไมล่ะครับคุณสุชน ลูกสาวผมหายทั้งคนนะครับ นเรศนิ้วหน้าคล้ายกับจะประท้วงความคิดนั้น ผมจะหาหนูพรีมเอง ห้ามใครบอกตำรวจ เข้าใจไหม คนอื่นๆมองหน้ากันเลิ่กลั่ก มีแต่ลูกน้องของคนสนิทของสุชน ซึ่งยืนคุมเชิงอยู่ที่พอจะเข้าใจเหตุผลของผู้เป็นนาย แน่นอนว่าสุชนไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเจ้าสาวหายตัวไปกลางงานแต่ง เพราะนั่นหมายถึงชื่อเสียงของเขาจะต้องเสียหาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นเกียรติคุณสุชนเครือทอง เจ้าของอาณาจักร Golden Sun Hotel and Resort เป็นอย่างมาก ยิ่งเวลานี้ยังไม่รู้แน่ว่าเจ้าสาวหนีไปเองหรือถูกลักพาตัว ยิ่งต้องปิดเรื่องให้มิดไว้ก่อน เพราะหากเป็นอย่างแรก สุชนคงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ผมถามว่าเข้าใจไหม สุชนตะคอกถาม ทุกคนจึงต้องรีบพยักหน้ารับคำ เมื่อลูกน้องของสุชนเข้ามารายงานว่าไม่พบแม้แต่เงาของพิมนารา ทุกคนจึงต้องแยกย้ายกันกลับที่พัก นเรศกับพิมประภาตัดสินใจขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพ เพราะเข้าหน้าว่าที่ลูกเขยไม่ติดเสียแล้ว ส่วนกิ่งกระราดอยู่รั้งท้าย เพราะหวังจะรอคุยกับสุชน สุชนสั่งการลูกน้องเรื่องออกตามหาพิมนาราเสร็จ ก็เตรียมจะเดินออกจากบ้านพักของพิมนารา เพื่อกลับไปบ้านพักของตน กิ่งกระรัดซึ่งรอท่าอยู่แล้ววิ่งตามมาติดๆ คุณสุชนคะ คุณจะไปหาหนูพริมที่ไหนหรอคะ หล่อนร้องถามด้วยความสนใจ ผมไม่รู้ แต่ไม่ว่าหนูพริมจะหนีผมไปลงนรกขุมไหน ผมก็จะตามลงไปเอาตัวคืนมาให้ได้ เสียงลอดไรฟันนั้นทำเอากิ่งกระรัดขนลุกซู่ แต่หล่อนก็พอจะเข้าใจ เป็นใครก็ต้องเจ็บใจ เพราะเกือบจะได้นางฟ้ามาครอบครองอยู่แล้วเชียว แหม น่าอิจฉาหนูพริมจริงๆ คุณรักแกมากเหลือเกิน หล่อนแซงว่าพลางลอบสังเกตท่าทางของอีกฝ่าย สุชนหยุดเดิน หันมาประสานสายตากับกิ่งกระรัด ฝ่ายหญิงสัมผัสได้ถึงความคุกรุ่น ซึ่งยังคงไม่จางหายไปจากดวงตาเรียวเล็กของเขา เรื่องวันนี้ ผมถือว่าคุณผิดสัญญานะคุณกิ่งกระรัด อ้าว ได้ยังไงล่ะคะคุณสุชน หล่อนร้องโวย ตราบใดที่ผมยังไม่ได้ตัวหนูพรีมกลับมา ถือว่าคุณก็ยังแลกเปลี่ยนตามสัญญาไม่ครบถ้วน อ้อ หรือต่อให้ได้กลับมาแต่ไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ผมก็ไม่รับเหมือนกัน หมายความว่ายังไงคะ กิ่งกระรัดชักใจเสีย หล่อนหมายมั่นปั้นมือกับการแต่งงานครั้งนี้ไว้มาก เพราะถ้าทุกอย่างผ่านไปด้วยดี หล่อนจะได้เงินตามมาอีกหลายล้านทีเดียว กิ่งกระรัดอยู่บ้านติดกันกับครอบครัวของพิมนารา หล่อนเองนี่แหละ เป็นคนทำหน้าที่แม่สื่อแม่ชัก กล่อมจนกระทั่งนเรศและพิมประภาเห็นดี ยอมให้พิมนาราแต่งงานกับสุชน หล่อนอาศัยจังหวะที่ครอบครัวของพิมนารากำลังมีหนี้สินกองโต เข้าไปอวดสรรพคุณความร่ำรวยของสุชน ทั้งยังเสริมข้อดีที่ว่าชายผู้นี้ลุ่มหลงพิมนาราชนิดที่ว่าหัวปักหัวปั๊ม ทำให้พ่อแม่ของหญิงสาวคล้อยตาม เริ่มเห็นดี ว่าการยกลูกสาวให้คนที่รัก ทั้งยังมีกำลังเงินพอจะช่วยเหลือปัญหาของครอบครัวได้ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ ในที่สุด พิมนาราก็ถูกพ่อแม่ขอร้องกึ่งบังคับให้แต่งงานกับสุชน เพื่อรักษาบ้านหลังปัจจุบันไว้เป็นกรรมสิทธิ์ ทุกอย่างจึงเข้าล็อกตามแผนการของหล่อนทั้งหมด ถ้าผมไม่ได้หนูพรีมในท้ายที่สุด สัญญาระหว่างเราเป็นอันยกเลิก เอ๊ะ อะไรกันคะคุณสุชน ก็ตกลงกันดิบดีแล้ว คุณไม่อยากได้ที่ดินแล้วเหรอคะ หล่อนรุกประชิดเมื่อเขาทำท่าจะเดินหนี กิ่งกระรัดไม่ยอมถูกเบี้ยวง่ายๆแน่ สุชนสัญญากับหล่อนแล้วว่าหากทำให้พิมนารายอมแต่งงานกับเขาได้ สุชนจะซื้อที่ดินของหล่อนในราคา ห้าสิบ ล้าน พร้อมทั้งเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็นของตอบแทนที่ทำให้เขาได้สมหวังกับนางในฝันด้วย คำนวณแล้ว นอกจากค่าที่ดิน หล่อนจะต้องได้เพิ่มอีกหลายล้านเลยทีเดียว อยาก แต่ผมจะซื้อราคาตลาดไม่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างที่ตกลง เขาหมายถึงว่าจะจ่ายให้หล่อนแค่ค่าที่ดินคือห้าสิบล้านเท่านั้น ถ้างั้นฉันก็ไม่ขายค่ะ คุณก็รู้ที่ดินผืนนี้มีคนสนใจเยอะจะตาย ไม่แน่นะคะ ถ้าฉันขายให้คนอื่น คุณอาจจะมีโรงแรมคู่แข่งมาตั้งอยู่ข้างๆเลยก็ได้ หล่อนเชิดคอขึ้นอย่างไม่งอนง้อ เมื่อนั้นเองจึงเปิดโอกาสให้มือหนาของอีกฝ่ายจู่โจมเข้าบีบรัดที่ลำคอของหล่อนได้ถนัดถนี กล้าขู่ผมเหรอกิ่งกระรัด สุชนออกแรงบีบพอให้กิ่งกระรัดหน้าเผือดร้องอ้อแอ้ฟังไม่ได้ศัพท์ หล่อนโบกมือไปมาทำท่าจะบอกว่าหายใจไม่ออกอยู่พัก เขาจึงยอมปล่อย คุณทำเกินไปแล้วนะคะคุณสุชน จะฆ่าฉันหรือไง หล่อนโวย สลับกับไอคอกแคก จำไว้ อย่าลูกเล่นกับคนอย่างผม คุณยังไม่รู้จักผมดีพอหรอก เขาคาดโทษหล่อนด้วยแววตาเอาจริง พูดแล้วก็เดินจากไป ไอ้บ้า กิ่งกระดาษบริพาทด้วยความเจ็บใจ ลูบลำคอตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่ามันยังไม่หักเพราะน้ำมือของสุชน กิ่งกระดาษหักพวงมาลัยเลี้ยวรถเข้าจอดในตัวบ้านหลังใหญ่แถบชานเมืองหลวง ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวตกค้างมาจากสุชน หล่อนเดินกระแทกเท้าทำหน้าบอกบุญไม่รับลงจากรถ เหวี่ยงกระเป๋าถือลงบนโซฟา แล้วทิ้งตัวลงตามไปติดๆ กิ่งกระดาษนั่งระงับอารมณ์พลุ่งพล่านอยู่ได้ไม่นาน สาวใช้คนเดียวของบ้านที่ชื่อนุ้ย ก็เดินยิ้มแป้นประคองแก้วน้ำเย็นมาบริการผู้เป็นนาย น้ำค่ะคุณผู้หญิง กิ่งกระดาษคว้าไปดื่มรวดเดียวพร่องไปกว่าครึ่ง แล้วจึงกระแทกแก้วลงบนโต๊ะ ทำไมกลับมาเร็วจังคะ ไหนว่าจะนอนค้างสักสองคืน คงได้นอนหรอก นายสุชนมันโกรธขนาดนั้น ตวัดเสียงตอบด้วยความคับแค้นใจ เกือบแล้วเชียว ทุกอย่างเกือบจะสำเร็จ หล่อนเกือบจะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายที่ดินและโบนัสพิเศษเป็นค่าตัวเจ้าสาวจากสุชนอีกหลายล้าน แต่ทุกอย่างก็หลุดมือ เพราะนางพิมนาราคนเดียว มันเป็นตัวขัดลาภหล่อนเลยจริงๆ เมื่อกี้นุ้ยเห็นคนบ้านนู้นกลับมาด้วย เอ๊ะ งานเลิกเร็วจังเลยนะคะ เลิกที่ไหนล่ะ ล่มต่างหาก อะไรนะคะ เด็กสาวทำซุ้มเสียงตกใจ เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้หญิง ก็ยายพรีมหายไปนะสิ ไม่รู้ว่าถูกลักพาตัวหรือว่ามันหนีเอง นุ้ยตีหน้ายุ่ง นุ้ยว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะคะ เพราะคุณพิมพ์เธอไม่เต็มใจนี่นา กรอกตาคิดตามคำบอกเล่าของผู้เป็นนายแล้วแสดงความเห็น กิ่งกระดาษกัดฟันกรอด หล่อนเองก็คิดไม่ต่างจากสาวใช้เท่าไหร่ เชื่อว่าแม่พิมนาราตัวดีคงตั้งใจวางแผนหลบหนีการแต่งงานแน่ๆ เห็นนิ่งๆไม่มีปากมีเสียงคิดว่าจะง่าย ที่ไหนได้ มันทำฉันแสบจริงๆ ทำอะไรเหรอคะ เด็กสาวปั้นหน้างุนงง ไม่เข้าใจว่าการที่พิมนาราหนีการแต่งงาน มีผลกระทบอะไรกับกิ่งกระดัดด้วย ทั้งๆที่นายของเธอก็เป็นแค่เพื่อนบ้านติดกันเท่านั้นเอง กิ่งกระดัดไม่ตอบ ได้แต่สบถโอดโอยโชคชะตาที่ไม่เป็นใจกับหล่อน แล้วก็ลุกพรวดพราดเดินกระแทกเท้าขึ้นชั้นบนไป คนรับใช้เก่าแก่ของตระกูลพิทักษ์สินค่อยๆประคองถาดอาหารอ่อนเข้ามาด้านในห้องรับแขก นางจ้องมองอาการของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ได้ทำงานรับใช้กันมานานปีด้วยความสงสาร คุณหนูพรีมของนางหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คุณนเรศกับคุณพิมประภาคงเป็นทุกข์หนัก ที่สำคัญนี่ไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดา แต่เป็นการหายไปในคืนวันวิวาห์ของเธอกับคุณสุชน นเรศรับเอาถ้วยข้าวต้มปลาจากมือข้ารับใช้ พลางกล่าวขอบใจ ทานอะไรหน่อยนะคุณ เขาหันมาชวนภรรยาเสียงอ่อน แต่พิมประภาเอาแต่ส่ายหน้าเปื้อนน้ำตาไปมา คุณผู้ชายของบ้านถอนใจเบาๆ เขาเองก็เป็นกังวลเรื่องลูก แต่เวลานี้คงทำอะไรได้ไม่ดีไปกว่าการตั้งสติ ยังไงคุณสุชนก็ต้องตามหาลูกเราเต็มที่อยู่แล้ว พรุ่งนี้เราอาจได้รับข่าวดี เขาพยายามปลอบ คุณว่าลูกหนีไปเองหรือเปล่าคะ ก็เป็นไปได้ เมื่อได้ยินคำสันนิษฐานนั้น ใจผู้เป็นแม่ยิ่งจะขาดรอน โธ่ ทำไมทำกับแม่แบบนี้ยายพรีม จะฆ่าแม่ให้ตายทั้งเป็นใช่ไหม ใจเย็นๆคุณ ฝ่ายสามีกอดปลอบเป็นการใหญ่ เมื่อพิมประภาส่งเสียงสะอึกสะอื้นหนัก นมรื่นเห็นแล้วก็ใจไม่ดี รีบเข้ามาบีบนวดขาให้เป็นการผ่อนคลาย ฉันเย็นไม่ไหวแล้วนะคะ เรากำลังจะเสียบ้านแล้วนี่ยังมาเสียลูกอีก เกิดเรื่องแบบนี้ไม่รู้คุณสุชนจะช่วยเรื่องบ้านอยู่หรือเปล่า ส่วนยายพรีมจะไปตามหาที่ไหนได้คะ ในเมื่อคุณสุชนห้ามเราแจ้งความ นมรื่นทำหน้าเคร่งเครียดตามพวกเจ้านาย นางเองก็พอรู้ปัญหาหนี้สินของตระกูลพิทักษ์สิน ซึ่งเพิ่งจะก่อตัวขึ้นในระยะ สี่ห้า ปีหลังมานี้ ความผิดพลาดของการนำเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนทำกิจการกับเพื่อนของคุณนเรศ ทำให้บ้านหลังนี้ติดจำนองธนาคาร และกำลังจะถูกยึดขายทอดตลาดในเร็วๆนี้ สุชนเจ้าของอาณาจักรโกลเด้นซัน ว่าที่ลูกเขยจึงเป็นความหวังเดียวของตระกูลพิทักษ์สินในเวลานี้ นมรื่นไม่รู้ว่าการหายตัวไปของพิมนาราหรือคุณหนูพริมของนาง เป็นเรื่องถูกลักพาตัวหรือความตั้งใจของพิมนาราเอง นางก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นอย่างหลัง ซึ่งหมายความว่าคุณหนูของนางคงไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายจากน้ำมือของพวกโจรร้าย เอาเถอะคุณ ค่อยคิดค่อยแก้กันไป ยังไงเราก็ต้องตามลูกให้เจอก่อน เรื่องบ้านถ้ามันจะรั้งไว้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเถอะ นเรศบอกอย่างคนปลงตก นมรื่นฟังแล้วก็ถอนใจ มองผู้เป็นนายด้วยความเห็นใจ หนึ่งปีที่ผ่านมานี้นเรศดูแก่ลงมาก เพราะเรื่องมรสุมเศรษฐกิจของครอบครัว นางเองเป็นเพียงแค่ข้ารับใช้แก่ๆคนหนึ่งในบ้าน ไม่รู้ว่าจะหาทางช่วยเจ้านายอย่างไร นอกจากช่วยเป็นกำลังใจ ขอให้ครอบครัวที่นางรักและผูกพันผ่านพ้นอุปสรรคใหญ่หลวงในครั้งนี้ไปได้ ที่สำคัญขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคุณหนูพรีมของนางให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายใดๆทั้งปวง จบตอนที่สองค่ะ ตอนหน้าเราไปถึงเกาะกันแน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังนิยายเสียงเรื่องเมียจำเลย พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ